ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สองร้อยเก้าสิบสอง ตอน ปู่ให้รางวัลที่หนึ่ง มารักษาตัว ตอนที่สอง
อาหลวงพ่อ ขอให้ โยมเงิน กับโยมนิน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ อย่ามาเบียดเบียน ด้วยอำนาจ ของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจคุณศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง จงปกปักรักษา คุ้มครองป้องภัย ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ที่มีอยู่ก็ให้หายอันตรายอย่าได้พึ่งพาน เดินทางไกลไปทางเรือก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บให้หาย นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สมความคิดความปรารถนาทุกประการ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปริตังตุมหังคิปเมวะสมิญจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มะนีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ นมัสการครับ เราได้รับพรจากหลวงพ่อพุธวายโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ศิษย์ผู้รับมรดกธรรมจากหลวงปู่สวง และมีความกตัญญูเป็นเลิศกันแล้ว ต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่างๆถึงความดีใจ ที่หลวงปู่สวงได้ประทานโชคลาภรางวัลที่หนึ่ง มาช่วยให้เธอและสามีมีกำลังใจ ที่จะต่อสู้ต่อไป เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
จ้า
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้าน้องสาวชื่ออะไรนะ
น้องน้องสาวชื่อเล่นหรือชื่อจริงคะ
ชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อวนินค่ะ ชื่อจริงค่ะนินค่ะนออีลอลิง
ชื่อนิ่มเหรอ อ๋อ อ๋อนินดำสิดูตัวดำปีสิ
ค่ะนินจานั่นค่ะ
<laughs> นินนินจาหรือนินตัวนินนี่มันดำนะ นินอ่ะ <laughs> เออแล้วชื่อจริงล่ะ
ค่ะ จ้า กัญญาค่ะกัญญาธรรมจันทร์ค่ะ
อ๋อ กัญญาธรรมจันทร์เออแล้ววันนั้นนะที่ไปซื้อลอตเตอรี่น่ะเออนึกยังไงแล้วเอาเลขมาจากไหนอ่ะ
จ้า อ๋อ มือนั่นน่ะบอกค่ะมือไอ
อืม
เห็นเห็นหวยในในดอกไม้นะคะ
อ๋อในดอกไม้ดอกกล้วยไม้ใช่ไหมเห็นแฟนบอก
จ้าดอกกล้วยไม้เห็นเห็นสามหาแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นน่ะถูกถูกมาหลายรอบแล้วนะ
อืม อืม เห็นสามห้า เหรอ
เห็นที่ดอกไม้แต่ว่าถูก มัน
อืม
หลายสามสี่งวดอะค่ะ
เหรอ
ตั้งแต
อืม่
สามเจ็ดห้าเจ็ด
อืม
ห้าแปด
อืม
ถูกมาหมดเลย
เหรอ
จ้า
มันเป็นทุกขลาภหรือเปล่าที่เราป่วยด้วยหรือไงอืมแล้วปู่ก็ช่วยเราทางด้านนี้นะ
<laughs> จ้าก็มีส่วนค่ะก่อนก่อนหน้านั้นก็ป่วยมาเรื่อยๆแหละป่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้แหละ
อืม อืม เหรอ
ก็ขอหลวงปู่
อืม
ก็มาเห็นหวยสามห้านั่นแหละก็สั่งลอตเตอรี่เขา
อืม
ดีที่เห็นพ่วงถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เอาไม่ได้ดูคลิปของพี่อู๋แล้วที่ว่าที่ร่างปู่ให้พี่อู๋มาสองร้อยสามสิบห้าบาทอ่ะ
แฟนแฟนเขาดูแฟนเขาดูหนูไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ดูมีแต่ถามแฟน
อ๋อ อ๋อเหรอ
แฟนเขาชอบดูจังซี่แหละแฟนนะ
<laughs> ใช่พี่ <laughs> พี่อู๋ก็ทำเพื่อหลวงปู่นะเออ
<laughs> จ้า
แล้ววันที่ตรวจวันนั้นน่ะตรวจก่อนเหรอก็ไม่เห็นมีอะไรหรือไงไม่ถูกเหรอ
จ้า อ๋อวันวันที่หวยออกนั่นบ่จ้ะ
เออจ้ะ
วันที่หวยออกมาตรวจที่บ้านพอดีไปธุระมา
อืม
หวยกำลังออกอยู่ในรถอ่ะ
เหรออยู่ในรถเหรอ
เขาก็
เออ
อยู่ในรถอะค่ะก็เลยถูกสองสองตัวถูกสามตัวท้าย
อืม อืม
แล้วก็สามตัวบน
อืม
จอดรถแล้วก็มาตรวจลอตเตอรี่ที่บ้าน
อ้าว สามตัวบนอ๋อที่ถูกห้าสองสองใช่ไหม
จ้าห้าสองสองแปดสาม
อ่า อ่าก็เลขพี่อูอีกอ่ะเออเลขพี่อูเนี่ย
จ้า
<laughs>
สองตัวก็ถูก
สองตัวถูกอีก
แล้วก็ สองตัวถูกแปดสามหรือสามแปดนั่นมันนั่นน่ะไอ้ข้างล่างน่ะ
เออแปดสาม อืม
แล้วก็ข้างบนก็ถูกสองสามห้า
อืม เออแต่ไม่รู้ข้างหน้าเราใช่ไหม
ถูก ข้างหน้ายังไม่ได้ตรวจเลยมาถึงบ้านค่อยมาตรวจอีกทีหนึ่ง
เออ
ลอตเตอรี่อ่ะ
อ่าพอตรวจแล้วยังไง
ตอนแรกเห็นสองสามห้าแล้วโยนลอตเตอรี่ทิ้งหมดเลยไม่แฟนมาตรวจอีกรอบหนึ่ง
เหรอ อ้าวโอ้โห แม่ทิ้งสิบสองล้านเลยนะ
ถูกถูก ถูกสามตัวท้ายไม่ไม่ไม่ตรวจข้างหน้าเลย
เอ
ดูแต่ดูแต่ท้ายมันน่ะท้ายท้ายมันน่ะ
อืม
เลขสามตัวท้าย
อันนี้มันเป็นอุทาหรณ์เลยนะถ้าหากว่าเราเห็นแต่สามตัวหลังนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งนะไม่แน่นะสามตัวหน้ามันจะตรงเข้ามาเนี่ยเออ
<laughs> ค่ะ
ต้องเป็นอุทาหรณ์สอนเพื่อนๆเลยอืม
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเออแล้วตรงๆแล้วทำไงให้ให้แฟนตรวจแล้วเราตรวจอ๋อทิ้งเราทิ้งไปแล้วเหรอแล้วยังไง
นั่นแหละก็ พอดีพอดีมาตรวจอีกรอบนึงเขาบอกแฟนถามว่าข้างหน้ามันมีอะไรมีมีมีตัวอะไรมั่งนะเขาว่าอย่างนี้หนูก็เลยมาตรวจดูอีกรอบนึง เป็นอะไรนะข้างหน้ามันสามหกเก้าใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
อืม
หกสามเก้าสองสามห้าบอกว่าอู้ยถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้กรี๊ดเลยเหรอ
ก็บอกว่าหลวงก็บอกว่าหลวงปู่ไป สลับเลขตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ว่าอย่างนี้เลยมองมองมองรูปหลวงปู่เลย
เหรอ โอ้อ๋อที่แรกไม่รู้เหรอมันหรือว่าเรา
หกสามเก้าสองสามห้าโอ้ยตกใจ
เออ
ถูกได้ไงเราไปขอบอกว่าตอน เดือนอะไรนะเดือนสิงหาน่ะ
อืม
ไปไหว้หลวงปู่อีกรอบนึงใช่ไหมก็บอกหลวงปู่ว่าสองตัวไม่เอานะหลวงปู่
ตอนนั้นที่ไปไหว้หลวงปู่อีกรอบไปไหว้ที่ไหน
ไปไปไหว้ที่นี่แหละวัดไพพนาน่ะ
วัดไผ่พัฒนาอ๋อ
ค่ะก็บอกว่าหลวงปู่สองตัวไม่เอานะสามตัวไม่เอานะจะเอารางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
จ้า
โอ้โหเอาใหญ่เลย
จริงๆแล้วก็แล้วก็ โควิดไงเขาเขาปิดเขาน่าจะข้างนอกเขาไปขายของนะเขาเหมือนเหมือนจะปิดปิดวัดอ่ะแต่ก็มีมีคนเข้าไปอยู่
อืม อืม อืม
ก็คนน้อยไงวันนั้นได้
อืม อืม
ไปสบายใจเลยวันนั้นน่ะ แฟนพาเอาถุงไปโกยเอาตังค์เลยวันนั้นน่ะโกยใส่ถุงแล้วก็เทใส่รถเลยท้ายรถเลยให้เต็มเลย
เอาตังเทอะไรนะ
โกยเงินน่ะโกยเงินเปล่าๆที่ไอ้ที่วัดน่ะนะ
อืม เออ
เคิดว่ายังไงวะ ขอขอหลวงปู่ไง บอกว่าวันนี้จะมาขอทุนไงมาขอทุนน่ะเหมือนเราโกยเงินใส่ถุงอ่ะ
อืมอืม อืมอืม อ่าอ่า
โกยแบบเปล่าๆนะ
อืมอืมอืม
โกยอากาศน่ะโกยโกยใส่ถุงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหมือนอ๋อใช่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 อ๋อเหมือนกับเหมือนกับที่บ้านลุนเหมือนกันที่คนไปทำว่าเอาหาอะไรโกยโกยอากาศใส่ถุงมาเอาเงินเอาทองกลับบ้าน
เหมือนเหมือนเราเห็นคนอื่นเขาทำนะ <laughs> ค่ะ ใช่ใช่เต็มแล้วแล้วหนูก็แบกใส่บ่ามาเลย
อ๋อ เหรอ
แล้วก็บอกหลวงปู่ว่าหกเออสามตัวไม่เอาสองตัวไม่เอาจะเอารางวัลที่หนึ่ง จนลุงข้างบ้านเขาขำอ่ะ
อืม เอาละ
อ่ะไหนเขา
เออ
นั่นนั่นนั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ
เออเพื่อนเพื่อนภายในช่องอะฟังและจำเอาไว้นะไปถึงวัดไพรหรือว่าบ้านลุนหรือว่าวัดเทพสารธรรมารามบายทึกเจียที่ปทุมธานีเอากระสอบใหญ่ๆไปใส่นะ
ใช่
<laughs> แล้วก็เอาโกยโกยอากาศนะบอกหลวงปู่เอาเงินใส่กระสอบเอาเงินใส่ถุงไปกลับบ้านเอาละมันไม่แน่นะ
ใช่ อ่า อ่าค่ะ ไม่แน่จริงๆไม่แน่จริงๆหลวงปู่ช่วยนะบอกบางทีเราบอกว่าหลวงปู่ช่วยอย่างง้นอย่างนี้ท่านก็มามามาเข้าฝันนะ
<laughs> เออ อืม เหรอ
มาช่วยหลายรอบแล้วหนูอ่ะ
เหรอ แบบไหนมั่งอะแบบไหนมั่ง
เวลาแบบตังเราหมุนไม่ทันอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไม่มีที่หาแล้ว
เออ
เราก็บอกว่าหลวงปู่ช่วยหน่อยท่านก็มาเข้าฝันแฟนมานั่งรถมอไซค์
อืม อืม
ถูกโต๊ดงวดนั้นได้เป็นแสนน่ะ
เหรอ
อีกงวดหนึ่งอ่ะ
โอ
งวดที่ออกอะไรนะเจ็ด
้
เจ็ดสองห้าหรือเจ็ดห้าสองงวดนั้นน่ะ
เหรอ
แฟนก็ถูก
โอ้ยถูกแซงไปเยอะเหรอ
แทงได้ตัวเยอะอยู่
เหรอ
แต่เราเล่นเล่นไม่ไม่ค่อยเยอะตังค์ไม่ค่อยมีแต่แต่ก็ได้เยอะอยู่งวดนั้นน่ะ
อืม โอ้แสดงว่าปู่มาให้บ่อยเลยเออ
ปู่มาให้บ่อยแล้วเราก็ไหว้หลวงปู่บ่อยๆไง
เออ อืมใช่
วันพงวันพระก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ปู่ชอบให้ไหว้พระวันสวดมนต์วันอังคารนะ
สวดมนต์วันอังคาร
ใช่ใช่ที่พระอาจารย์เทียนชัยบอกว่าหลวงปู่หลวงปู่มาในนิมิตแล้วก็มาบอกว่าให้สวดมนต์วันอังคาร
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเพราะว่าที่วัดเทพสรธรรมารามของพระอาจารย์เทียนชัยก็จะมีการสวดมนต์ทุกวันอังคาร
ค่ะ
วันอังคารตอนเย็น
ค่ะ วันอังคารตอนเย็น
ก็จะมีโรงทานมีโรงทานแจกอาหารการกินให้กับคนที่มาสวดมนต์ทุกวันอังคาร
ค่ะ
จะเขาจะมีโรงทานประจำมีคนมาช่วยนู่นช่วยนี่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรต่ออะไรทุกวันอังคารจะมีทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
อืมไปร่วมบุญได้ อืม
ค่ะไปไปก็ไปบ่อยแฟนเขาพาไป
เหรอ อ่ะถ้าไปถ้าไปกราบพระอาจารย์เทียนชัยนะบอกว่าอ่าเนี่ยเป็นน้องสาวเป็นน้องชายพี่อูนะจากในช่องท่องตำนานไปกับอริชัยนะเดี๋ยวพระเดี๋ยวพระอาจารย์จะเขกหัว
ก็ ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> เออเออกระซิบอีกอย่างอย่าไปบอกใครนะ
ค่ะ
ถ้าเห็นถ้าเห็นพระอาจารย์เทียนชัยเคี้ยวหมากนะ
ค่ะ
ขอขอชันหมากเลย
อ่า อ่า
ขอชันหมากเลยนะ แม่น่าเสียดายวันนั้นถ้าจะก่อนไปไปถวายเงินนะท่านท่านฉันหมากนะขอฉันทานหมากกัน
ค่ะ ค่ะ แฟนเขายิ้มแฟนเขายิ้ม
อันได้ยินเหรอ
แฟนแฟนก็อยู่ใกล้ๆหนูเลยแหละแฟนเขาชอบไหว้พระอะไรเงี้ยเขาพูดเก่งกว่าหนูอีกหนูไม่ค่อยพูดเก่งแต่ว่าหนูอะเห็นหวยไงหนูก็เลยแบบ
<laughs> อ๋ออ๋อ อืม อ๋อ ละ อ่า อืม อ๋อ
เหมาไง แฟนเขา
<laughs>
สวดตรงนั้นตรงนี้เขาเก่งไงแต่หนูเป็นแฟนเขาเขาก็คอย
เออ เออ เออ
คอยชี้แนะคอยบอกคอยอะไรให้หนูทำตามไงก็ผลพลอยได้ไปด้วย
ดีดีดีเออ ใช่อยู่ด้วยกันใช่ใช่ก็ต้องประคับประคองกันไปนะเออ
ค่ะ
อืมเอามายืนมาแอบฟังความลับซะแล้วบอกไปแล้วเนี่ย
ยืนยิ้มอยู่นั่นน่ะยืนยิ้มอยู่ตอนแรกหนูว่าจะไม่คุยหนูคุยไม่ค่อยเก่ง
<laughs> เหรอนี่ยังคุยไม่เก่งอีกเหรอ
ก็เลยไม่อยากคุย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เริ่มจะคุยเก่งแล้ว
<laughs> เหรอเออไงไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
อื มเออแล้วก็คงจะปลอดภัยเพราะว่า หลวงปู่ช่วยคุ้มครองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอยู่แล้วสบาย
น่าจะปลอดภัยเพราะว่าไอ้ทำบุญไปสองล้านแล้วหลวงปู่คุ้มครองแล้วหลวงปู่จะให้ทำบุญต่อไปไง
เออใช่ใช่ โอเคจ้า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  แม้จะทำมาหาเลี้ยงชีพ ด้วยการตำส้มตำขาย อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆแต่ความศรัทธาในหลวงปู่สวงนั้นยิ่งใหญ่นัก ทำให้ทั้งคู่ มั่นปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่สวงอยู่เสมอ จนกระทั่งภรรยาเจ็บป่วย ก็ได้ขอให้หลวงปู่สวงช่วยเหลือ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมาก และแล้วทั้งสอง ก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลวงปู่สวง นั่นอาจจะด้วยความศรัทธา ที่ทั้งคู่มีให้กับหลวงปู่ ทั้งยังหมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของหลวงปู่สวง และมีบุญสัมพันธ์กันมา ทำให้หลวงปู่สวง ประทานรางวัลที่หนึ่ง ให้ตามที่ขอ แต่ละคน บุญวาสนาที่สั่งสมมา แตกต่างกันออกไป ฉะนั้น ขอให้ทุกท่าน หมั่นสั่งสมบุญในชาตินี้ เพื่อติดตัวท่าน ไปในทุกๆชาติ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ